ไปแล้วด้วย มีงับด้วย
โอ้โห
น้ำมันเติมไว้40 ลิตรได้ครับ
น้ำมันเติมไว้40 ลิตร
แต่ตอนนี้เหลือ
น้ำมันหมดนี่กี่บาท
โอ้ไม่เป็นหมื่นครับเป็นหมื่นเป็นหมื่นครับ
ถ้า เป็นหมื่นเลยบ่ ระบบล็อกน้ำมันนี่ดีๆเนาะ เท่ดีเนาะ
ไม่เขามีกุญแจเขาเพิ่งเอากุญแจออกครับ
มีกุญแจอยู่เลยนะครับ
อ๋อ
ก็มันเป็นเกลียวล็อกอยู่ครับ เป็นเกลียวล็อกครับ
อ๋อแต่กลัวมันดิ้นได้
เกียร์ยาง
ยางก็สภาพใช้งานครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนยาง
กระบะไม้แต่พื้นอ่ะเป็นเหล็ก
ครับ
มีคันเดียวพื้นที่ว่าพื้นเป็นเหล็กนะ
มีสองคันอีกคันหนึ่งก็เหล็ก
มีนะ
นี่ครับอีกคันหนึ่งครับ
คันนั้นเท่าไหร่43
143
เย้มีอยู่บ่คันไหน
นี่เดี๋ยวป้าพาไปเบิ่งสัตว์
คันสีไหน
ก็หัวลายดิ
พื้นเล็กนะ
พื้นเหล็กมีสองคัน
แล้วเครื่องรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน190ครับ
บอกนี่เป็นไหม
มันมีใหม่
อ๋อ
พื้นเหล็ก
แต่ว่ากระบะไม่สวยเท่านี้
ไม่สวยอะไรแต่เราซื้อเครื่องกับพื้นเหล็กก็
43
13
เครื่องยังดีไหมครับที่ฟังดู
ผมฟังดูก็เครื่องใช้ได้เสียงยังแน่นยังอะไรพอใช้ได้ครับเครื่อง
โอ
มันไม่ขาว
้ ควันไม่ขาว
ครับ
คุณชอบควันขาวๆป่ะ
ไม่หรอก
นี่คุณมาทุกงานเมื่อวานก็มานะ
ก็มาติดตามไหม
โอ้มาพอได้ขี่เขา
ครับ
บอกว่าเขาจะพาไป
นี่ครับ
เราไปอะไรนะทำคอนเทนต์อะไรวันนี้นี่
อ๋อนู่นไป30ก็ไป ลอยกระทงที่บางทะลุ
ป๊าดได้
ไปเส้นไปไหว้ก่อน
อ๋อ
ก็ไป
เราก็มายินดีกับเขา
ครับ วันนี้ก็ดีใจกับพ่อเลินมากๆ
เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวเมื่อควันเขียวพูดเมื่อกี้คันไหนควันเขียว
คันเบอร์9เลยดี
มันจะมีอยู่ข้างในครับก็เป็นกระบะไอ้เหล็กพื้นเหล็กมีคันหนึ่ง
เบอร์9 นี่มีคัน
นี่คนพามานี่มีคนพามา
เดี๋ยวพาผมไป
นี่เต้นนู่นดูคันนู้นนู่นนู่นล้านห้านู่นล้านห้านู่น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 
ตอนที่มาวันที่สอง
นู่นนู่นคันนู้นนู่น
ไปตรงฝั่งนู้นแล้วถามไอ้
นู่น คันน้ำเงินหัวน้ำเงินน้ำเงินนะ
ถามอะไรนะ ขายว่ามีไหนขายเขาแนะนำมาลงสีนี้ก็เลยอยู่มาเนี่ย
ครับ 306 ปี 52
ครับก็เลยถูกที่ถูกเวลา
กระบะดำ
ถ้างั้นก็ไม่ถ้างั้นก็ไม่ได้เลย
เราก็มาว่าจะไล่สดกันไล่ไม่ได้นะพรบอะไรนี่ครบนะครับรถเขาพร้อมใช้งาน ทุกอย่างเลยพรบนี่ครบ
เอาอยู่ ไปบ่
ฮะ
ไปบ่
ไปมึง ยางไปวะ
ไปเบอร์ดูเบอร์9
ไปดูเบอร์เก้าวะหือ สิงห์ไฮเทค
เบอร์9สุดยอดอะไรนะปักเม็ดอะไรนะ เบอร์9
เราจะไปดูเบอร์9กันนะฮะ43ห่างจากคันนี้เท่าไหร่20,000เองอะ
มันมีอะไร คนมันนึงอ่ะพออยู่ไหนมั้ง
อันนี้มันยาว30หล่อเลยบ่เนี่ย
ครับไม่ยากทำงานลูกมัน
อ๋อ
นี่ที่เขาไม่ขายกันนี่คือจ้างคนหนึ่งก็เหมือนได้จ้างสองคน
หายญี่ปุ่นนะ
ครับครับ
อยู่ไกลปุ่นนะ
นั่นนะครับ
บาสได้เลยครับ
ที่โผล่ออกมาไง
ครับ
โตที่เฮาเคยขี่บ่เหมือนกัน
ถ้าดันบ่ได้ขับ
บ่ได้ครับ
นั่นแหละครับตัวมาก
ผมมาแต่เขาให้ลองอยู่นั้น
ไหนโผล่มาคันไหนหัวสีน้ำเงินเหรอบ่
ครับ
ฮะ
มันหน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันแต่แค่หัวลาย
หัวลายเขาแต่งมาแล้วไง
อะไรหัวลาย
แต่งหัวแล้ว
ก็หัวไม่เหมือนของหัวเขา
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันลีนะ
เอา
เก้าห้าเหมือนกัน
ทำไมคันนี้มันดูใหม่ๆกว่า
195 195ฮะ
ทำไมคันนี้มันดูใหม่ๆกว่า
รถคันนี้คนแบบ คนใช้คนละคน
ไม่ผมเจอคนที่เขา ที่เราไปติดต่อนะเขาก็บอกว่ามีอีกคันนึงคันสีน้ำเงินคันนั้นดีที่สุดแล้ว
ครับ
เออ
นี่
คันไหนดีสุด
สีน้ำเงินเห็นปะเพราะว่าคนขับอ่ะ คนขับเขาอะไรนะ
นี่
เขาดี คนขับเขารักษาดีโอ้เสียลมเลย
ที่ว่ากับเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งว่าเล็กคันหัวออกไม่รอบ ครับครับ
เขาคือไปขี่รถมาก
เรา
รุ่นเดียวกันเลยบ่
รุ่นเดียวกัน
เพียงเลยคือบอกคันนี้
เอากับคันนี้มัน
คันนี้ดีกว่า
อ๋อคันนี้กว่า แน่ คันนี้ดีกว่านี่ดีกว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าที่แรกว่า45ก็จะลดได้43
ก็ ครับคันนี้43ก็คันนั้นสภาพยังดีกว่าคันนี้นะ
นะ
แต่คือสภาพเครื่องคือสูสีกันแต่
อ๋อ
คันเขาเลยก็จะดีกว่า
ครับอืม
ก็เห็นไหมราคาจะสูงกว่าครับ
เออ
รถไปใช้งานก็ประมาณนี้แหละ
เนอะ ถ้าเราจะซื้อแพงเป็นล้าน
ซื้อแพงเกินมันซื้อได้3
ครับ
คันหมด
แนะนำให้ซีโอเอาเลยครับเนี่ยคันนี้
โอ้
ซื้อได้3 คันเลยถ้าคุณซื้อเป็นล้านน่ะ
เรา ไม่ใช่ว่าเราไปใช้เดือนละ
ซื้อให้
5-6ครั้ง 7-8 ครั้งเดือนละ 2-3 ครั้งนะครับอย่างมาก
เดอะแก๊งเขาขี่บ้างมา คนละคันละคัน
ไม่ รถผมใช้รถหลวงไงนี่
ก็นั่นแหละครับ
รถหลวงไงนี่
แม่นบ่
เออ
เจ้าจะเอาแบบดีๆเล่นบ่
บอกว่ากันรถหลวงยังวะเอาแบบ
เจ้าเอาคันนี้
สมมติว่าเราจะเอาคันแพงๆถูกไหมแต่ว่า
เดอะแก๊งขี่ไปนำกัน ไม่ มันใช้งบเยอะ
งบเยอะนะครับ
เยอะ
งบเยอะถ้าเราซื้อมาแล้วรับงานอะงบเยอะมันคุ้มอยู่ แต่ถ้าเราซื้อมาเป็นแบบ ช่วยๆกันก็
ก็ใช้
เนาะจังว่าแล้วเนาะ
ถึงไหนถึงกันครับ
เออนี่เดี๋ยวคันนี้บเอามาขายว่ะฟูโซนี่
ไม่ ขายเขารถดำไม่ขายขายนู่น
คือเขาจ้างคนหนึ่งเขาได้2 คันนะครับเนี่ย
โอ้แต่นั้นมัน
ลงเทมสีอันนี้คือต้องจ้างคือมันไม่มีลูกนะครับ จ้างคนหนึ่งก็ได้2
โอ้เข้าเดินเขาคมตั้งเนี้ย
เขาขายนู่น
ฟูโซ
ก็เหลือแรง
เอาอีกแล้วมาเลย
แม่
มันหนาเดียวกันแม่นบ่
นี่คนละ รุ่นไงนี่ตาเหลี่ยมตาหวานนี่
ตาเหลี่ยมตาหวาน
นี่ตาหวานนี่
คือ ตาหวาน
นั่นตาเหลี่ยม
ตาเหลี่ยม
นี่ไฟหน้าเขาไง
ให้ขั้นนี้เดี๋ยวบ่แท่ออกมาเดี๋ยวบ่
ครับ คันนี้แหละ คันนี้พื้นเขาเหมือนกับคันนั้นแหละ
อ๋อพื้นเหล็ก โอ้
เนี่ยดูท่านดูกระบะดู
นี่พ่อได้ปนกับว่า
เนี่ย
เออ
นี่
กระบะไม้
ดูพื้นอาจารย์นี่ครับ
เนี่ย เป็นกระบะเล็ก
ดูนะครับดูไว้เล่นๆไม่ได้เอานะ ดูเฉยๆอะ เอ้ย
ดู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 ท่าน
เอ้ย โอ้โห ขนาดมาดูรถ FC ยังไม่ดูอ่ะ
น่าลุ้นครับคันนี้ผมก็ว่าน่าลุ้นนะครับถ้าผม
เอาไม่ได้เต้นป่ะ
ไม่ได้ครับ
เขาไม่ให้เลื่อนได้เต้น
เขาคุยอีกราคาหนึ่ง
อ๋อเอาเต้นนะ
เขาให้หนีดู
อ๋อนี่คือกระบะเหล็ก
ว่าเลย
แล้วเวลาเปิดไงครับ
เปิดได้ไหน
เปิดออกค้างไหม
มันจะมีระบบเปิดดูตัวไหน
อ๋อ
น่าลุ้นครับคันนี้น่าลุ้น สุกส่วนมันสับส่วนแบบ
เนาะ
แล้วราคาก็โอ้ไม่กดดัน ถ้ามีตังค์ครับ
ไม่ได้
<laughs> มันไม่เหมือนราคา7 9 แสนหรือเป็นล้านครับ
เนาะก็มันตามสภาพ
แล้วราคาของใช้
เอาไปใช้แบบ
ครับ
พอประทัง เฮ้ย
น่าลุ้นมากครับความคิดผมนะ
เฮ้ยเขาล็อกบ่ โอ้โห
ยังไง
เพอุด นี่ก็คือสภาพ ข้างใน
ใช้งานมาได้เนาะ
เอาขี้เบิ้งเหรอบ่
ค่อยขี่อยู่ได้ล่ะ
ว่าจะขี้เบิ้งเหรอวะ
บอท่านนี่ว่าท่านนี่ขี่เที่ย
เอาอีหลีนะเฮ้ย
ลองเบิ้ง
แต่คันนี้ผมลองเลย คันนี้ผมลองเองเลยคือระบบ
คือบ่
เชื่อผม
อ๋อที่ว่าดับหรือบ่
ว่าแมน
เฮ้ย
เราติดเครื่องไหมเบิ้ง ดูอ่ะ ดูเสียงครับ อันนี้เลย
<laughs> ลองอีกแล้ว ลองอีกแล้ววันนี้ แต่ดูจ้าดู เดี๋ยวจอดล็อกขี่เลยเบิ้ง
ให้ลมเต็มก่อนครับเดี๋ยวจะเบรกไม่อยู่เพราะมันต้องรอลม
อ๋อ เนาะ ขนสับปะรดนี่
โอ้ย เป็นอะไรที่น่าลุ้นมากครับราคานี่ เป็นอะไรที่การ
เฮยอุด ไม่เท่าไรเหรอ ไม่ตายยัง
เพราะระบบภายในจะนั่นหมด
ฮะ
700,000 โล
แม่นบ่แม่นไม่ตายรถ
ตายวะ
ฮะ
ตายวะ
ไม่ตาย ถ้าเป็นรถลงสีต้องวิ่งขึ้นวิ่งลงมันหาย700,000นะ โอ้ยตกใจเบิร์ดโอ้ยโอ้ยอีหยังนี่ ตกใจเบิร์ด
คันนี้
สิงให้เทค
เนี่ยน่าลุ้นครับผมความคิดผมนะ
โอ้ยตกใจเบิร์ด แม่เขาไม่ว่า เขาให้ลองเราเร็ววันนั้นน่ะนี่สี่ห้าคันวิ่งเต็มนี่เลยนี่
มัน ลอง4-5 ลองไปผ่าน
เพอุด เพอุด ลองเบิ้งเอ้ยเดี๋ยวรอให้ลมเต็มลืมไป
ถ้าไม่หาเขาก็ไม่หาจังหวัดก็ไม่เป็นไรดูก็อย่างง่าย ก็เป็นเรื่องเรื่อง ดู ไอ้
พรบอะไรครบหมดเลยนะเพราะว่าเขาใช้งานทุกวัน วิ่งส่งข้าวกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้พื้นเล็กเนาะข้างล่างเป็นเล็ก
ได้ครับ แล้วไปซื้อคันนี้ รอกันดีกว่า
นั้นดีกว่า
แต่ความคิดผม
คันนั้นพื้นเหล็กแล้วก็ตรงนี้เหล็ก
ดูยังไงดู อะไรก็ยังไงดู แต่ก็ยังดูถ้าดูสภาพหัวนะครับผมว่าคันนี้
เห็นไหม
<laughs>
เยอะ
แต่แค่ดูภายหลังจะดูเหมือนเก่าแต่ผมว่าพอใช้ครับ
ไปครับสิงขึ้นไปแล้วครับ
สุดยอดสุดยอด ดูพูดอะไรอะไร
<laughs> ขี่เล่นอีกแล้ววันนี้ดิ
พอใช้มากครับพอใช้
มาใช้นะ
พอใช้ครับ
ใช้ได้อีกถึง10 ปีไหม
โอ้เกินครับ
เกินใช่ไหมใช้ดูแลั
เกินถ้ารู้จ กดูแลบำรุงรักษา
โอ้เราถ้าเอาไปขนสับรถมันก็
เนี่ย
พอลุ้นนะผมว่านะ
พอรู้ แล้วอย่างมันเป็นรถถ้าที่พี่ว่าเอ้ย อะไรสาธารณะอะไรที่ว่า ใช้ใน ถ้ารถคันใหม่มันก็จะเป็นอะไรที่แบบใช่ไหมครับ
ถ้าคันใหม่มันก็แพงไปนะ
แพงไปแล้วไม่ในการใช้งานที่เราว่าใครอยาก
รถสาธารณะเราใครอยากเอาไปอะไรเราไม่ได้แบบจะเอาไปทางกำไรเนาะ
สาธารณะอย่างนั้นอ่ะ ใช่ครับเนี่ยแล้วมันก็ดู
มันก็พอใช้ได้สัก10-20 ปีเงี้ย 10 ปีนี่เหลือๆคนสับปะรดอย่างเดียว
เหลือ ขนช้างก็ได้ครับ
คนช้างก็ได้
ขนช้างก็ได้ขนไปขน FC ก็ยังได้เลยครับ
คน FC เยอะ ซิงไฮเทค
คันนี้ก็คืออยู่เด้อ
อันนี้ก็คันนี้คันใดใหม่กว่ารุ่นด้วยกัน
ผมว่าคันนี้นี่อันนี้ก็บะอันนี้เลยอันนั้นก็บะไม้
อันนี้รุ่นด้วยกันบ่
รุ่นเดียวกัน
เออเสียอูดีถึงใจเลยครับ โอ้ เครื่องเท่าไหร่ครับ
195
195
195 190มันรุ่นของพ่อเลินเลยครับรุ่นเดียวกันเลย
โอ้รุ่นเดียวกันเลย
ของพ่อเลินมันก็ยังดูเหมือนยัง
มันกระบะมันใหม่ด้วยแหละผมว่ามันก็เลยดูใหม่
ครับกระบะ ครับ แต่เครื่องตัวเดียวกันครับ หมดล้อแล้วได้อีก คุณลอกคุณลอกคุณลอก คุณลอกคุณลอกคุณลอก อันนั้นถังน้ำมันก็ยังดู ของพ่อเลินอ่ะยังดู
ถังน้ำมันอันนั้นดูดีกว่า
ครับ
อย่างว่านะ ตามสภาพนะ
ตามสภาพแต่ก็พอใช้อย่างที่ผมบอกครับ ราคามันกดดัน และอย่างข้อดีคือว่ารถใช้งานประจำอย่างนี้ครับมันล่องประจำครับ โอ้ย
ตกใจเบิด
แต่ดีกว่าของพ่อเลยนะครับเนี่ย
แต่ดีกว่าว่างั้นอันนี้กระบะเล็ก
แต่นั่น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 
ฮะ
แต่ลมดีขาดว่ะ
ไอ้ยะ ฮะ
แต่ลมดีขาดว่ะ
โอ้แต่ลมแหมชอบ
มันจะมีสวิตช์ชักเลย สวิตช์ชักเลย
เดี๋ยวไปดูรถพี่ใหญ่เลยก่อนนะครับ
รถก็
ขั้นนั้น
มัน
เกียร์บ่ค่อย
ทำงานที่ก็ถึงนั่งตัวทำงาน
โอ้มันยังไงมันทำยังไงเขาก็ได้อีกเนาะ
โอเคครับสวัสดีครับ